อ๋อ สวัสดีครับพี่น้อง ลงสู่ลงสู่สนามแล้วพี่น้อง <laughs> เอ่อลงสู่เตาแล้ว ลงสู่เตาแล้ว ย่าง เริ่มย่างแล้วพี่น้อง อ่าลูกค้าก็เริ่มมาแล้วทยอยกันมา อ่ามาเด้อลูกค้า ไล่ใหญ่ไล่น้อยก็ <laughs> มาเด้อบัดนี้ <laughs> อ่ามีฮอดลูกชิ้นมื้อนี้พี่น้อง มีลูกชิ้นมาเสริมนำลูกชิ้นรสเด็ดเอ่อน้ำจิ้มรสเด็ด เออมามาเอ่อรับรอง อร่อยแน่นอน <laughs> เอ่อมีลูกชิ้นมีฮอทดอก มีอหย่างหลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ่อไก่ย่างก็เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกเริ่มนั่นแล้ว เริ่ม ออกจากเตาแล้วก็มีอ้าวผู้บ่ได้ก็มาเด้อพี่น้องเด้อผู้บ่ได้มื้อวานนี่ก็มา ผู้เพิ่นเอาเงินใส่ไว้ก็มีแล้วก็สิได้เอาไว้ให้เพิ่นที่เหลือก็แม่นของเฮา <laughs> เทิงฝนตกพี่น้องเอ้ยเออฝนเบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งอากาศฟ้าฮ้องครึมๆอยู่พี่น้อง <laughs> อ่าเทิงหนีฟ้าหนีฝนเบิ่งอ่าดินฟ้าอากาศมื้อนี้บ่อำนวยปานใดเนาะพี่น้องเทิงลิ้นเบิ่งอ่าลิ้นฝนลิ้นมาเฮาก็ไปเด้อพี่น้องนี่เฮาก็แล้วนี่ถนนหนทางยังเปียกๆยังแฉะๆอยู่นี่เบิ่งตลอดนี่ <laughs> เพิ่นได้ยับย้ายเข้าไปทางในเออทางในหน้าร้านมื้อนี้อ่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคันเห็นแล้วก็มาตรงดิ่งมาโลดซอยมะขามหวานคันมาบ่ถึกมาบ่ฮอดก็สอบถามเพิ่นเบิ่งซอยมะขามหวานไปทางไหนเนาะ <laughs> เอ่อวัดหนองแกซอยมะขามหวานเอ่อร้านค้ายายนุชอ่ะมาเอาบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เออมีมีลูกชิ้น ลูกชิ้นน้ำจิ้มรสเด็ดเอ่อของยายน้อย <laughs> บ่แม่นน้อยมากะแลงเด้ <laughs> บ่แม่นน้อยมากะแลงเด้เอ่อน้อยน้อยน้องยายนุชนี่แหละน้ำจิ้มรสเด็ดเพิ่นเอ่อเพิ่นไปเฮ็ดมาสอนมาใหม่ๆหมัดๆอ่ามากินเบิ่งมาซิมเบิ่งรับรองเอ่อหนึ่งในตองอูเพิ่นว่า <laughs> อ่าอ่าน้ำจิ้มมาจากขอนแก่นน้ำจิ้มรสเด็ดอ่าสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องนะอ่าลองเบิ่งอ่าระวัง ระวังใส่กวากโอ้ย <laughs> ระวัง ระวังเอียงก่อนเออโอ้ยไก่น้อยก็เว้าไปตะพื้ตะพื้เนาะ <laughs> อ่ะบ่มีอย่างไรฝากพี่ฝากน้องไว้ คลิปนี้ก็พ้อกันใหม่คลิปสิมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ